ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ อัปเดตเรื่องราวโรนัลโด้อยู่ที่ซาอุเป็นยังไงบ้างนะ ฟุตบอลในบางความเชื่อมันเหมือนกับลัทธิมีการแบ่งแยกแบ่งฝ่ายโรนัลโด้คือผู้เล่นที่มีคนคลั่งไคล้มากที่สุดคนหนึ่งของโลกแต่ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้คลั่งไคล้เขาก็มีเยอะเช่นกันอย่างไรก็ตามครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังตัวจริงที่ไม่ว่าจะขยับทำอะไรก็ยังได้รับความสนใจมากมายเหมือนเดิมความฝันเขาเหมือนจบลงไปแล้วกับฟุตบอลโลกความสุขที่แมนยูไนเต็ดไม่มีอีกต่อไปมันไม่ใช่ฉากจบที่สวยงามหรือจริงๆแล้วเรื่องราวของเขายังไม่จบสิ้นแรงจูงใจใหม่ๆต้องถูกสูบฉีดลงเข้าไปใหม่ในหัวใจชีวิตใหม่สถานที่ใหม่เพื่อนใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆคือสิ่งที่เขาต้องการโรนัลโดย้ายไปอยู่กับสโมสรที่ซาอุดิอาระเบียได้ราวๆหนึ่งเดือนแล้วครับเพื่อนร่วมทีมต่างตื่นเต้นเพราะไม่เคยเห็นนักกีฬาอาชีพระดับนี้มาร่วมซ้อมด้วยบารมีและคุณวุฒิของเขาเป็นอะไรที่ไม่ต้องบรรยายเยอะโรนัลโดไม่ได้ไปซาอุเพื่อหาความสำเร็จทางฟุตบอลเพียงอย่างเดียวครับมันมีเหตุผลทางธุรกิจมากมายที่เกี่ยวโยงอยู่กับประเทศซาอุดิอาระเบียและกับสโมสรที่เขาเลือกเล่นให้หลังจากที่เขาตอบตกลงในสัญญานี้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดก็ขายได้เยอะขึ้นการนำเสนอข่าวจากทางซาอุในวงการฟุตบอลนั้นเกิดขึ้นมากอย่างไม่เคยมีมาก่อนนอกสนามเขาดูผ่อนคลายมากๆทางซาอุก็ดูแลเขาอย่างดีเยี่ยมตอนนี้ครอบครัวของโรนัลโดเข้าพักเป็นการชั่วคราวอยู่ในโรงแรมโฟร์ซีซั่นของอาคาร Kingdom Tower ตึกที่สูงที่สุดของประเทศชีวิตของเขาในตอนนี้เขาปรับตัวได้ดีพาครอบครัวพักผ่อนไปเที่ยวงานเทศกาล Riyadh Winter Wonderland สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตัวของโรนัลโดได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่าช่วงเวลาคุณภาพกับที่รักงานนี้บรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์เกือบ ยี่สิบ ล้านคนกันเลยทีเดียวเขาเพิ่งออกไปจัดงานกินเลี้ยงฉลองวันเกิดครบอายุ ยี่สิบเก้า ปีของภรรยาของเขาที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยแฟนบอลมีภาพที่เขาโปรโมทนาฬิกาออกมาของแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งนี่มันเหนือกว่านาฬิกาไปแล้วครับแทบจะไม่ใช่นาฬิกาแล้วเพราะเมื่อมันมาอยู่ในข้อมือของโรนัลโดมันเกิดนิยามของนาฬิกาไปไกลตัวเรือนเป็นทองขาว สิบแปด เค ประดับพลอยซาวไลท์สีเขียวเกือบ สี่ร้อย เม็ดและผสมผสานด้วยกลไกระดับสูงทั้งหมดอยู่ภายใต้การดีไซน์ในคอนเซปต์ของความเป็นซาอุดิอาระเบียมันเป็นเครื่องประดับระดับโลกบนข้อมือที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลกเพื่อให้กับโรนัลโดเท่านั้นไม่มีวางจำหน่ายแต่ตอนนี้มันมีมูลค่าที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทโรนัลโดดูมีความสุขดีครับแต่เพียสมอร์แกนสื่อปากตะไกก็ออกมาให้ข่าวยืนยันว่าตอนนี้โรนัลโดแฮปปี้กับชีวิตที่นั่นจริงๆแต่ตามอร์แกนเนี่ยก็ยังไม่วายแซะมาที่เมสซี่ว่าโรนัลโดในเหนือกว่าพอเลือกท้าทายตัวเองมาที่วงการฟุตบอลอาหรับที่กำลังคึกคักมากๆและสัญญานี้ก็เป็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ในบั้นปลายของนักฟุตบอลแล้วเนี่ยก็ชอบออกมาพูดให้แบบนี้แฟนบอลก็หัวร้อนสิครับเพื่อนๆอย่าเก็บไปเป็นอารมณ์นะครับตามอร์แกนเนี่ยแกเป็นสื่อเรื่องพวกนี้มันคืองานของแก มันคือสไตล์ของแกในการจุดประเด็นต่างๆ ให้เกิดดราม่าและแกก็ชอบขยี้ แกทำสำเร็จมาแล้วในการสัมภาษณ์นั้น ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายกับตัวโรนัลโดทำให้เกิดข้อถกเถียง ถ้าเราร้อนไปตามเขาก็ลงล็อกเขาเข้าไปอีก อยากจะพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไป มองเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง ก็สนุกไปอีกแบบครับผม แต่ในสนามยังต้องจับจังหวะในการเล่นกับเพื่อนใหม่ๆ กับแนวทางการเล่นใหม่ๆอีกเยอะ นัดแรกของเขายังยิงไม่ได้ กองหลังที่เผชิญหน้ากับเขาบอกว่าโรนัลโดยังฟิตและดูโอเค แต่จะไปหวังให้เขาเล่นเหมือนเดิม มันก็ไม่ใช่ ตอนนี้เขาต้องการเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น เขาเล่นด้วยสมองมากขึ้น การเคลื่อนที่ของเขาและจังหวะต่างๆ เป็นไปตามกาลเวลาที่ผ่านไป แต่คงใช้เวลาไม่นานในการปรับตัวให้เข้ากับลีกนี้ ตอนนี้โรนัลโดเล่นเกมที่แข่งขันกันอย่างเป็นทางการไปแล้ว สอง เกมครับ โรนัลโดยังทำสกอร์ไม่ได้ ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เกมล่าสุด อันนาเซอร์พ่ายไป สามประตูต่อหนึ่งในบอลถ้วย เขามีโอกาสสร้างสกอร์ได้ แต่มันยังไม่จ่าแจ้ง เขาได้โหม่งจอๆแต่ยังหม่ำสกอร์แรกบนแผ่นดินนี้ไม่ได้ เมื่อจบเกมแฟนบอลฝั่งตรงข้าม ได้ทีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ ความเกรียนนี้มีอยู่ทุกมุมโลกครับที่มีฟุตบอล ระหว่างที่โรนัลโดเดินออกจากสนามด้วยความผิดหวังหลังจบเกม พวกเขาพากันตะโกนปั่นประสาทโรนัลโดด้วยชื่อของเมสซี่ก็เป็นสีสันเล็กๆ แต่โรนัลโดไม่ตอบโต้ และไม่ได้แยแสอะไร เขาเดินเข้าอุโมงค์สู่ locker room ไปเงียบๆ ก็หวังว่านี่จะเป็นแรงกดดันเล็กๆ ที่เขาต้องเอาชนะมันไปให้ได้ และที่ผ่านมาเขาก็ทำมันมาได้โดยตลอดครับ ในทัศนคติที่ไม่เคยยอมแพ้ใคร หลังเกมนี้มีภาพที่เขาพันข้อเท้า ที่น่าจะเกิดจากอาการบาดเจ็บในเกม และมีประเด็นจากเฮดโค้ชรูดี้กาเซียเพิ่มมาว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ก็คือ การที่คริสเตียโน่ โรนัลโดทำประตูจากโอกาสที่มีในช่วงเวลาครึ่งแรกไม่ได้ และรูดี้ยังบอกอีกว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก เขาจะไม่หยุดเส้นทางอาชีพกับอัลนาเซอร์ และเขาจะกลับมายุโรป ตอนนี้ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิต ให้เขาสนุกไปกับมัน สนุกไปกับการผจญภัยครั้งใหม่ และเป็นการพาครอบครัวไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ และวัฒนธรรมใหม่ๆ มันเป็นสิทธิ์ของพวกเขาครับ ไม่มีใครที่จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจดังกล่าว มากไปกว่าตัวเขาอีกแล้ว นี่คือมุมมองจากเพื่อนเก่าริโอเฟอร์ดินานด์แม้ว่าจะเริ่มต้นยังไม่ฮือฮาเท่าไหร่พอผ่านไป สอง นัดแล้วยังทำประตูไม่ได้เลย แต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้โรนัลโดจะดวลในบอลลีกกับสโมสรอัลฟาเตะแฟนโรนัลโดรอติดตามกันได้เลยครับว่านัดนี้สกอร์แรกจะมาไหม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ